เรากำลังอยู่ที่บ้านของผมเอง ที่มวกเหล็กเขาใหญ่นะครับท่านผู้ชม ผมจะคุยกับท่าน เรื่อง การกินอาหารในกลุ่มนัท นัทนี่เป็นภาษาฝรั่งนะฮะ เอ็น ยู ที นะฮะ แปลว่าผลเปลือกแข็ง อะไรที่เปลือกแข็งและกินได้เรียกนัทนะฮะ เช่นถั่วลิสงนี่เป็นนัทนะฮะเกาลัดเนี่ยก็เป็นนัทนะฮะ อัลมอนด์เนี่ยก็เป็นนัทนะครับ อาหารในกลุ่มนัทเนี่ย เป็นอาหารที่มีทุกอย่างที่ร่างกายต้องการนะโปรตีนวิตามินเกลือแร่ และก็กากนะฮะ บางคนอาจจะกังวลว่าเอ้ยกินนัทนี่มันทำให้อ้วนไม่ใช่เหรอเหมือนกับพวกถั่วเนี่ยมันมีน้ำมันเยอะนะฮะ มันมีแคลอรี่สูงจริงนะฮะแต่ว่า มันเป็นแคลอรี่ชนิดที่ สามารถไปกระตุ้นการเผาผลาญในร่างกายให้สูงขึ้น ตัวมันเองก็ไม่ได้ถูกดูดซึมเข้าไปทั้งหมดหมายถึงตัวแคลอรี่นะฮะทำให้ถั่วกับนัทเนี่ยเป็นอาหารลดความอ้วนนะฮะไม่ใช่อาหารที่กินแล้วอ้วนเป็นอาหารลดความอ้วนแต่หมายความว่าเราก็ต้องไปลดพลังงานจากอาหารส่วนอื่นลงนะครับไม่ใช่ทานทั้งถั่วและนัทแล้วก็ทานทั้งพลังงานจากอาหารส่วนอื่นเช่นน้ำตาลหรือธัญพืชขัดสีนั้นก็ไม่ได้นะฮะ ทีนี้ประเด็นที่ผมอยากจะชวนท่านผู้ชมก็คือว่าให้อบ ถั่วและนัทโดยเฉพาะอย่างนัทนะฮะ ไว้ทานเองเป็นของว่าง ทานกับกาแฟหรือว่าใส่กระเป๋าไปทานที่ทำงานเวลาหิวนะฮะวิธีอบก็ไม่ได้ยากนะฮะผมจะทำให้ดูนะเพราะผมทานพวกนี้มาหลายปีแล้วนะฮะตั้งแต่ผมเริ่ม เป็นไขมันในเลือดสูงเป็นความดันเลือดสูงผมก็เปลี่ยนอาหารและอาหารหลักของผมอย่างหนึ่งก็คือนัทนี่แหละนะฮะ ผมก็ใช้เตาอบนะฮะใช้เตาอบ นัทที่ผมจะอบมันก็แล้วแต่ว่าจะมีอะไรเหลือในครัวนะเพราะเกิดนี่มีอัลมอนด์มีมะม่วงหิมพานต์ มีมะคาเดเมีย อันนี้รู้สึกว่าเขาจะเรียกวอลนัทนะฮะ อันนี้เนี่ย พีแคนนัท <laughs> ที่ผมชอบที่สุดก็คือถั่วลิสงบังเอิญหมดนะฮะเลยไม่ได้อบวันนี้วิธีอบก็ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับก็ใช้เตาอบตามบ้านธรรมดานี่แหละนะฮะ แล้วก็เอา เอาพวกนี้แยก ลงไปในถาดที่เราจะอบ ถ้าไม่ต้องแยกล่ะคลุกๆกันไปไม่ได้เลย บางทีมันสุกไม่พร้อมกัน <laughs> นั่นคือปัญหานะบางทีมันสุกไม่พร้อมกัน บางอันสุกเร็วบางอันสุกช้ามาคาเดเมียนี่จะสุกเร็วนะถั่วลิสงนี่ช้ากว่าเขาเพื่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นบางทีเราต้องเอาออกไม่พร้อมกัน เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนมันสุกแล้วอันไหนไม่สุก ไม่มีสูตรสำเร็จเรื่องตั้งเวลาตั้งความร้อนนะฮะเพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องนี่มัน ไม่เหมือนกันแล้วบางทีบ้านผมอบที่บ้านที่กรุงเทพ สิบนาทีได้พอมาอยู่มวกเหล็กสิบนาทีไม่ได้ไฟฟ้ามันแรงไม่เท่ากันนะฮะพอเรา ใส่นัททั้งหลายลงไปบนถาดแล้วก็ เกลี่ยๆให้มันกระจายกระจายกันนิดหนึ่งจะได้รับความร้อน ทั่วนะทีนี้เราก็มาเตรียมเตานะฮะเตานี่ จะให้ดีแล้วก็ เราจะใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้ว เราใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนับจากที่เตามันร้อนแล้วนะ ก็คือประมาณ ขอโทษประมาณ สิบ นาที ทีนี้เราก็จะต้อง วอร์มเตาเนี่ยให้มันอุ่นสักหน่อยนะฮะให้มันได้ที่ แล้วเราถึงจะก็ใช้เวลาวอร์มประมาณไม่เกินห้านาที พอมันอุ่นได้ที่แล้วเราก็ใส่ นัทที่เราเตรียมมาเนี่ยเข้าไปนะ ทีนี้เมื่อใส่เข้าไปแล้วก็ตั้งเวลาผมแนะนำว่า สิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีแล้วแต่ความคุ้นเคยของแต่ละคนนะฮะ แต่ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ คอยดูสีมันนะฮะเพราะบางทีเราตั้งเวลาดีเหลือเกินแต่ว่ามันไหม้ <laughs> นะบางทีเราว่า ว่าเราตั้งเวลาเพะแล้วแต่ว่ามันไม่สุก เพราะฉะนั้นการดูสีนี่เป็นอะไรที่เชื่อถือได้มากที่สุดนะฮะ เราจะปล่อยมันไว้สักฟักหนึ่งแล้วก็อีกสักสิบนาทีเราจะกลับมาดูนะฮะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ผมดู ท่าทางมันจะเปลี่ยนสีได้ที่แล้วนะครับ ผมก็จะปิดไฟแต่ว่าเครื่องของผมนี่มัน เป็นอัตโนมือนะ <laughs> ผมต้องใช้วิธีถอดปลั๊กเพราะว่านาฬิกามันเสียไปแล้ว แล้วก็เปิดออกมานะฮะ กลิ่นหอมฉุยเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมอยู่ที่นี่ อ่า แล้วเราก็หยิบถาดออกมา มันก็จะ หน้าตามันก็จะกำลังดีนะฮะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แต่ว่ามันยังนุ่มๆอยู่นะครับตอนนี้ยังจะ ยังจะเอาไปใส่โหลไม่ได้นะฮะ ต้องเอาไปใส่อะไรที่มัน ปากกว้างไว้ก่อน ผมก็ใส่ในโถแก้วนี้ไว้ก่อนนะตอนนี้มันก็ปนกันได้แล้วนะฮะปนกันได้แล้ว รู้สึกว่า เราจะเผลอให้ ถั่วพีแคนเนี่ยสุกมากไปหน่อยนะฮะขณะที่ถั่วอย่างอื่นนี่สุกกำลังดีนะฮะ ผมก็จะเลือกตัก เอาถั่วที่สุกกำลังดีลงไป ส่วนถั่วที่สุกมากบางทีผมก็ไม่ชอบกินนะว่ามันขม ผมก็จะ แยกออกไป สองสาม ชิ้นนี้แยกออกไปนะฮะ กลิ่นหอมฉุยเลยนะครับ แต่ว่า ยังทานไม่ได้มันยังไม่กรอบ ต้องทิ้งตากลมไปสักพักหนึ่ง พอมันกรอบแล้วผมก็จะ เอาใส่ขวดโหลแบบนี้ไว้ แล้วก็เก็บไว้ได้เป็นสัปดาห์นะฮะ ไว้ กินกับกาแฟ ไว้กินเวลาแก้หิวนะฮะท่านลองทำดูนะครับอบนัทง่ายมากเลยนะฮะ